เอา สถานีรถไฟบ้านข่อย บุรีรัมย์ มา วันนี้สิมา หาซื้อ ลูกชิ้นยืนกิน ของดี ของดังเมืองบุรีรัมย์ อยู่สถานีรถไฟเนาะค่ะ มาเบิ่งกัน มีแต่ต้องซื้อให้ถืกร้านเด้อพี่น้อง ร้านใดแซ่บๆ มาซื้อลูกชิ้นยืนกิน โอ้ คือเงียบๆ คนกันหลายๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ น่ากินบ่พี่น้อง หลายคัก บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศนะจ๊ะ ลูกชิ้นยืนกินจ้า ร้านนี้ล่ะข้อยเคยมาซื้อมันแซ่บ ผักกะหลาย จ้า ดูเยอะแยะเลย พ้อกันใหม่นะจ้า น่ากินบ่พี่น้อง